การถ่ายรูปพรีเวดดิ้งเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แสนจะโรแมนติกสุดๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นในห้องขังก็ตามเหอะ แหวนเพชรหายไปจากร้านขายเครื่องประดับอย่างลึกลับ เอ้า มาดูสิคะ อะไรกันเนี่ย ว้าวพ่อจ๋า นั่นแหวนแล้วคะ ให้ฉันเหรอ งั้นเราแต่งงานกันไหมครับ โอ้แน่นอนค่ะ เขาขอโทษนะตัวเอง ผมไม่อยากจะเข้าคุก คุณถูกจับข้อหาลักและขโมยน้อย ผู้ต้องขังมองมาที่กล้อง ทีนี้ก็หมุน แต่งงานกันไหมครับ ค่ะ แต่งค่ะ นี่คือห้องขังของคุณ ส่วนนี้ก็ของคุณ อย่าพากันส่งเสียงดังกันล่ะ พอจ้าพอจ๋าได้ยินใช่ไหมคะ เกาขอโทษจริงๆนะคะที่รัก พอลลี่ ที่รักครับ เขารักตัวเองนะครับ เขาก็รักตัวเองเหมือนกันจ้ะ เอามือออกจากกันนะ รอจนกว่าจะถึงวันแต่งงานโน่นแซ่
อืม
ฮ่าโดนหลอกแล้วจ้าพ่อหนุ่มหน้ามน อีกแค่ไม่กี่วันเราก็จะได้แต่งงานกันแล้ว พอจ้าพอจ๋าฉันคิดถึงเธอจังเลย ผมก็คิดถึงคุณเหมือนกันครับที่รักจ้าจ๋า หนังสือของคุณมาแล้วค่ะ พอลลี่ทำงานในห้องสมุด โอ้โห ได้สักที โอ้โห ว้าวฉันได้รับเชิญไปงานแต่งอย่างนั้นเลยว้าว แจ๋วที่สุด หนังสือของคุณได้แล้วค่ะ การ์ดเชิญอย่างนั้นเหรอว้าว ขอบใจมากนะน้อง นี่หนังสือที่คุณสั่งค่ะ อะไรกันเนี่ย การ์ดงานแต่งงานอย่างนั้นหรือหวังว่าจะมีเค้กให้กินนะ รออยากได้ถึงวันแต่งงานจนใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย ไหนไหนขอเช็ครายชื่อแขกดูหน่อยสิ ห้องขังที่1ที่2ที่3ก็ครบทุกๆห้องแล้วนี่นา ทั้งสองคนกำลังขีดนับจำนวนวันที่จะได้ออกจากคุก อีกแค่4 วันเอง เราก็จะได้เป็นอิสระกันแล้ว งานแต่งก็ใกล้จะเข้ามาถึงแล้วสินะ นี่แม่สาวงาม ดูที่มือของฉันนะ แล้วเธอคิดว่าควรจะเลือกใบไหนเหรอ แก้วไหนดีนะ เดี๋ยวนะ ฉันว่า ใบนี้แน่นอนค่ะ ถูกต้องครับ ว่าแต่เธอรู้ได้ยังไงกันเนี่ย เย้ฉันชนะ ทำตามที่เราตกลงกันไว้ด้วยล่ะ ฉันจะไปซื้อชุดแต่งงาน <laughs> กลิ่นอิสรภาพสุดหอมหวาน อุ้ยฉันเกลียดการแพ้ ไว้เจอกันนะจ๊ะที่รักจ๊ะจ๋า เดี๋ยวกลับมานะแป๊บนึงอุ้ยเราไม่ไหวแล้วเนี่ย ถือกระเป๋าให้หน่อยสิ เดี๋ยวฉันจะไปลองชุดนะ ว้าว เป็นไงบ้างเหรอ ไม่แน่ใจแฮะ แล้วชุดนี้ล่ะฮะพอนักวิจารณ์ นายคิดว่ายังไงเหรอ เฮ้ยไม่เอาเด็ดขาดแฟนเก่าของฉันเคยใส่ชุดแบบนี้ เรื่องมากชะมัดแต่ก็ช่างมันเถอะแล้วชุดนี้ล่ะเป็นยังไงบ้างหรอ Perfect perfect เอาชุดนี้แหละเธอจ๋าจริงเหรอคะฉันก็ชอบชุดนี้เหมือนกันค่ะงั้นเรากลับกันเถอะนะ นั่นผู้คุมใช่ไหมครับใส่เดทอย่างนั้นเหรอ อย่าปากอย่าปากอ๋อเข้าใจแล้วครับไปกันเถอะ หยุด หันหน้าเข้าผนังอย่าขยับ ไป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 รีบไปเลย เจอเจ้าสาวก่อนงานแต่งงานมันจะโชคร้ายเอานะเจ้าหนุ่มหน้ามนฉันไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนตัวกับนายสักหน่อยนะ ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะฮะรู้ละ นี่คงจะพอนะ เฮ้คุณผู้คุม ดูที่ส้นสูงของฉันสิ อ๋อก็โอเคอยู่นะงั้นก็เอากุญแจไปเลย เริ่มจากเปลี่ยนรองเท้าส้นสูงด้วยสเปรย์เมทัลลิก จากนั้นก็ตกแต่งด้วยเพชรพลอยเทียม แล้วก็ใส่หมุดปักกุญแจสวยงามไว้ที่ส้นรองเท้า เยี่ยม ฉันจะได้ออกไปจากห้องขังนี้สักที ยังไงกันน่ะเฮ้ยยังไงทำไมถึงไขกุญแจไม่ได้ล่ะเฮ้ยกุญแจมันไขไม่ออกนี่คือราคาของกุญแจ เงินของเธอยังไม่พอจ่ายค่ากุญแจมือด้วยซ้ำจ่ายเงินมากกว่านี้อย่างนั้นเหรอพ่อจ้าพ่อจ๋าเธอพอจะมีเงินสดติดตัวบ้างไหมอะเงินอย่างนั้นเหรอครับ อายายสวยแล้วไงเงินก้อนสุดท้ายก็เอาไปจ่ายค่าแพ้ให้ผู้คุมซะแล้วสิ โอ้ยแย่ชะมัด โอ้ยพอนะพอ แน่จะไปไหนน่ะก็หัดอ่านดูสิการ์ดเชิญไปงานแต่งงานอย่างนั้นเหรอเออก็เข้ามาสิใครกันล่ะนั่นว่าไงจ้าสาวสวยของเพ่ ปาโก้เธอจริงๆด้วยเธอจริงๆด้วยงานแต่งงานในคุกจะไม่มีวันล้มเหลวจ้าน้องสาวฉันรักเธอฉันรักเธอปาโก้ ยามใดที่ปาโก้ร้องเพลงอีกเธอจะมีปีกโบยบินวางอาวุธลงเดี๋ยวนี้เลยนะโอ้หยุดก่อนหยุดก่อนนี่คอยเองปาโก้ไงยามใดที่ปาโก้ร้องเพลงอีกเธอจะมีปีกโบยบินช่วยด้วยโอ้เปิดประตูได้แฮะแจ๋ว ได้เวลาตรวจตราแล้วโอ้ยระวังหน่อยสิฉันก็แค่อยากจะเจอเจ้าบ่าวโอเคงั้นก็เข้ามาตัดผ้าตาข่ายลายจุดให้เป็นเส้น จากนั้นก็เย็บติดบนผ้าตาข่ายสีขาวนำไปติดกับเอ็นตกปลาและกิ๊บติดผมลงไป อันนี้ฉันให้เธอจ้ะ ว้าวขอบใจมากรอยสักอย่างนั้นเหรอว่าแต่ไปแอบทำมาตอนไหนกันล่ะเนี่ย ที่นี่น่ะเขาฮิตกันมากๆเลยนะ ฉันจะต้องหนีไปจากที่นี่ ฮะนี่พอลลี่มีชุดแต่งงานอย่างนั้นเหรอ แล้วฉันจะไปหาสูทได้จากที่ไหนกันล่ะเนี่ย รู้ละเริ่มจากหาเนคไทก่อนก็แล้วกัน นั่นอะไรนะเฮ้อพ่อหนุ่มหน้ามนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมมองอะไรไม่เห็นเลย ไม่ต้องรีบเห็นหรอกนะเดินต่อไปเดินเฮ้ยทำไมถึงได้นานจังเลยล่ะคะนั่นพอทำเนคไทจากกางเกงอย่างนั้นเหรอว้าวเขาช่างฉลาดจริงๆเจ้าบ่าวมาแล้วครับเรามารวมตัวกันที่นี่เพื่อเป็นสักขีพยานให้กับเจ้าสาวและเจ้าบ่าว ว้าวน่ารักจังเลยไปงานแต่งงานที่ไรเป็นต้องร้องไห้ทุกทีเลย ด้วยอำนาจแห่งห้องขังเอ๋ยขอประกาศให้ทั้งสองคนเป็นอิสระโอ้ yes ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วฉันขอผูกมัดทั้งสองด้วยพลังที่แข็งแกร่งกว่าคุกแห่งนี้ กุญแจอีกแล้วเหรอโหไม่เอาไม่เอา เริ่มจากตัดโฟมบอร์ดให้เป็นรูปวงแหวน จากนั้นก็หุ้มด้วยเทปสีเงิน แล้วเจาะรู ต่อมาก็ตัดครึ่งแหวนเมทัลลิก แล้วก็ต่อทั้งสองอันเข้าด้วยกัน สุดท้ายก็เจาะรูแล้วติดเชื่อมวงแหวนทั้งสองอันไว้ด้วยกัน อย่าลืมสิลูกๆวันเนี้ยคืองานแต่งในคุกนะลูกเอ๋ยสวมแหวนกันได้และผมขอประกาศให้คุณทั้งสองคนเป็นสามีและภรรยากันเย้เย้ พิธีเกือบจะสิ้นสุดลงแล้วทะเบียนสมรสเราต้องการลายนิ้วมือของคุณดีใจด้วยนะ พร้อมกันหรือยังคะจะโยนแล้วนะ มันจะต้องเป็นของฉันแน่ๆของฉันต่างหากล่ะเย้แต่นี่คืออะไรกันเริ่มจากนำแผนที่สำหรับหนีออกจากห้องขังใส่ลงไปในกระดาษห่อดอกไม้ จากนั้นนำดอกไม้และใบไม้มาจัดเป็นช่อ แล้วก็ห่อด้วยกระดาษและผูกริบบิ้นแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แผนที่หนีออกจากคุกอย่างนั้นเหรอเยี่ยมเยี่ยมไปจากที่นี่กันเถอะพวกเราเอาพวกเขาหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยไปตามไปพอลลี่เธอเอาแผนที่หนีไปให้พวกเขาทำไมคิดอะไรของเธออยู่เนี่ยฮะฮะฮะอะไรนะเผอิญว่าหูฉันอื้อน่ะฉันไม่ได้ยินอะไรเลย ตอนนี้เราเป็นสามีภรรยากันแล้วนะ เย้ โรแมนติกจัง อ๋อ พอผู้คุมทำลายความโรแมนติกของเราหมดเลย ออกไปนะอย่ามาเป็นกอขอคอพวกเราแซ่ฉันเหรออ๋อข้าวใหม่ปลามันสินะเออไปก็ได้พอลลี่ นี่คงทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะ เริ่มจากห่อเพกเซลด้วยฟองดองสีดำ จากนั้นตัดฟองดองให้เป็นเส้น แล้วก็ทำปืนฟองดอง ต่อมาก็ใช้วิปครีมปาดลงไปในแป้งเค้กแล้วก็ตัดเส้นฟองดองออกไป แล้วตกแต่งด้วยไข่มุกกินได้ และติดปืนลงไป วางรูปปั้นคู่บ่าวสาว ใช้เพกเซลประกอบเป็นห้องขัง โอ้ว้าวว้าวเรามาตัดเค้กกันดีกว่าเนาะ มาเรามาชิมกันเลย นู่นนู่นนู่นเข้ามาอีกละ เค้กคงอร่อยน่าดูเนาะขอชิมสักคำได้เปล่า ที่รักเธอว่ายังไงเหรอ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ เย้ ว้าวเยี่ยมไปเลยเป็นงานแต่งที่ perfect สุดๆอ้าวบ่าวสาวหายไปไหนซะแล้วล่ะผู้ต้องขังหายไปไหนฮะฮ่าฮ่าผมเคลิบเคลิ้มกับเค้กไปหน่อยจะต้องมีคนมาแทนที่พวกเขาโธ่ไม่นะไม่ลองกินเค้กสักชิ้นไหมครับไม่โอ้แต่ก็ช่างเถอะฉันจะได้กินคนเดียวไง คุณชอบวิดีโอของเราไหมคอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยนะว่าคุณชอบตอนไหนมากที่สุดกันเหรอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของพวกเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอตลกๆตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ